สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ ชุดนี้เป็นงานจับฉลากประจำเดือนที่ หก นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ งานชุดนี้มีชื่อว่า Dragonball EX Android Fear นะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือความน่าสะพรึงกลัวของมนุษย์ดัดแปลงนั่นเอง สำหรับงานจับฉลากชุดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ กล่องนี้เลยครับ รางวัล A เป็น Android หมายเลข สิบหก นะครับ รางวัล B นี่จะเป็น Android หมายเลข สิบเจ็ด ครับ รางวัล C จะเป็น Android หมายเลข สิบแปด นะครับ รางวัล D นี่จะเป็น Android หมายเลข สิบเก้า ครับ ส่วนรางวัล E นะครับ จะเป็น Android หมายเลข ยี่สิบ ครับ แล้วก็งาน last one ครับ งาน last one นี้ก็จะเป็น Android หมายเลข สิบหก นะครับ คนละเวอร์ชั่นกันกับรางวัล A นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ เป็นงานรางวัล F นะครับ งานรางวัล F นี้ก็จะประกอบไปด้วย สาม ตัวละครด้วยกันนะครับ เป็นตัวสุ่มนะครับ จับฉลากออกมานะครับ ว่าจะได้ตัวไหนใน สาม ตัวนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับ ด้านหน้าของกล่องเนี่ย กล่องทำออกมาได้สวยงามจริงๆครับ ชุดนี้นะครับ ด้านหน้านี้จะมีชื่องานนะครับ Ichiban Kuji นะครับ ตรงนี้เป็น Dragonball Z นะครับ เป็นลาย Master Lead นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูป Android หมายเลข สิบหก เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นรูปหน้าครับ เป็นรางวัล A นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวโมเดลเต็มๆเลยนะครับ เป็นตัว Android หมายเลข สิบหก นะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นรูปมุมต่างๆของโมเดลนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านหลังนะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นรูปเต็มๆของตัวโมเดลเลยทีเดียว ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็คล้ายๆกันกับอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นรูปโมเดลเต็มๆตัวเลยนะครับ นี่จะเป็นด้านบนของกล่องครับ ด้านบนของกล่องก็จะเป็นรูปหน้าของ Android หมายเลข สิบหก เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ตรงนี้มีสัญลักษณ์แมวทองนะครับ มันเป็นล็อตเจแปนเนาะ เป็นงานรางวัล A นะครับ Master League นะครับ Android หมายเลข สิบหก โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ครับผม แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกล่องน้ำตาลอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดออกมานะครับ นี่ก็จะมีสองช่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นช่องใส่หัวเนาะ มีหัวอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนตัว ครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนน้ำแข็งนะครับ ก็มีพลาสติกคลุมมานะครับ อันนี้ถุงพลาสติก อันนี้จะเป็นส่วนหัวครับ ส่วนหัวก็มีถุงพลาสติกคลุมมาเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนตัวครับ อืม ส่วนตัวก็จะมีคลุมมาเช่นเดิมนะครับ พลาสติกคลุมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า เรามาดูรายละเอียดกันทีละส่วนกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานน้ำแข็งนี่ทำออกมาได้สวยงามทีเดียวครับ เป็นน้ำแข็งใสนะครับ ฐานใสเนี่ยทำออกมาใสกิ๊กเลยครับ สวยนะ ครับ ฐานสวยเลยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนหัวครับ ส่วนหัวเนาะ โอ้โห โอเคอยู่นะครับ ทำหน้า หน้าหมายเลขสิบหกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตุ้มหูเนาะ นี่ครับ หน้าก็หน้าหุ่นยนต์เลยครับ เป็นหน้าหุ่นยนต์ ครับ แต่นี่ก็เป็นผิวธรรมดานะครับ ไม่มี ไม่มีไล่สีนะครับ อันนี้จะเป็นผมเนาะ ผมก็มีไล่สีเล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นออกดำๆนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นข้างบนนะครับ ช่วง ช่วงปลายจะมีการไล่สีครับ ก็จะเป็นลงสีธรรมดา เนี่ยมีช่วงนี้นะครับ มีการไล่สีเล็กน้อยนะครับ หน้า หน้าตาก็ทำสวยดีนะครับ เรามาดูส่วนตัวกันเลยนะครับ ตัวนี้หนักใช้ได้เลยครับ มีน้ำหนักเลยครับ อื้อหือ หนักเลย แต่ว่า ลงสีนี่เป็นลงสีธรรมดานะครับ แม่เสียดายลงสีครับ ตรงนี้แบบโอ้โหน้ำหนักใช้ได้เลยครับ แต่ว่ามาดูการลงสีกันดีกว่า ผมดูคร่าวๆแล้วมันเป็น เป็นการลงสีธรรมดาครับ ไม่ได้มีไฮไลท์นะ อันนี้จะเป็นส่วนขานะครับ นี่ส่วนขาก็จะเป็นสีเขียวเนาะ รองเท้าเขียวนะครับ ปลายดำนะครับ นี่ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังเนาะ นี่ครับ ก็ลงสีธรรมดานี่ครับ เหมือนที่ผมบอกเนาะ ลงสีธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้สีดำ แต่ว่าดำนี้ดำสวยนะครับ ดำสนิท ดำ โอ้ ดำสวยครับ เป็นดำเงาเงานิดนึงเนาะ นี่ครับ โอเคอยู่นะ สีดำ แต่ว่าส่วนนี่ครับ ส่วนตัวตรงปลอกแขนนี่เป็นเขียวนี่เป็นเขียว สีเขียวธรรมดาเลยนะครับ น่าจะทำไฮไลท์เล็กน้อยเนาะ มันจะสวยกว่านี้นะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นลงสีธรรมดาเลยนะครับ อันนี้มีสัญลักษณ์ Red Ribbon นะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นส่วนหน้าอกนะครับ เนี่ย โอ้ ตัวนี้เสียดายลงสีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะ ประกอบเข้าตรงนี้นะครับ ประกอบไม่ยากครับ ก็ สำหรับส่วนฐานนะครับ เราก็ใส่ขาข้างนี้นะครับ ยัดลงไปเลยแบบนี้นะครับ โอเคครับผมนี่ครับผมประมาณนี้นะครับ ยัดเข้าไปเลย จะพอดี ลงล็อกกันพอดีนะครับตัวนี้ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดนี้ผมมองว่าดีหมดทุกส่วนเลยครับ น้ำหนักก็ดีติดนิดเดียวครับ ติดที่การลงสีนะครับ สีเขียวนี้ ลงธรรมดาไปครับ มันไม่ มันไม่เหมาะจะเป็นงานจับฉลากนะครับ ถ้าลงสีดีกว่านี้ก็จะตัวนี้จะโอเคกว่านี้ครับ แต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ สำหรับ Android หมายเลข สิบหก นะครับ จะมีงาน กล่องนะครับ เคยทำออกมาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา วางเทียบกันให้ชมนะครับ นี่ครับผมจะเป็นงาน เอส ซี นะครับ เป็นงาน เอส ซี งานเก่าแล้วนะครับ เคยทำ Android หมายเลข สิบหก ออกมาอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ นี่ครับ สังเกตดูการลงสีนะครับ นี่ครับ อันนี้งานกล่องเนาะ ดูการลงสี ดูการลง damage ครับ เนี่ยมีรอย damage ด้วยนะครับ อันนี้ ไม่ผ่านการต่อสู้มาเลยนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม